ไอ้ป่วยก็ป่วยอยู่หรอก พอไม่ได้ลงคลิปแล้วมันก็แบบ นอนไม่ค่อยจะได้มันพะวงหน้าพะวงหลังไปหมดแบบเฮ้ยกูไม่ได้ลงคลิปมันก็ช่างมากร่างกายใช้ใจทำแล้วกันเราวะมาวันนี้จะมารีวิว
ที่สองนาฬิกาทางลิปดาเหนือทุกคนพร้อมเจอเรือศัตรูเตรียมตัวจน
ไอ้โคตรสมจริง
กัปตันเนี่ยมันตำรวจ
หุบแค้วแล้วเดินเรือ
เย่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 ไว้ก่อนว่าผมเป็นแค่ตัวประกอบ
กูนี่ปวดหัวเลยม่างกัปตันกูยังไม่ลืมตาด้วยซ้ำไปเลย
เดินเรือด้วยความแรงเต็ม
มาเร็วที่แต่พยายามอย่าให้ชนนะ
ไม่ทันแล้วกัปตัน
ขอ
ไปเลย
พี่เป็นหนุ่ม
ประทานโทษนะมึง
กับตัน
ใต้
ขับเรือยังไงให้มันชน
กูไม่ลืมตา
หนุ่มใต้เป็นคนกระดูกแต่ก็ยังต้องไอ้หมาตัวไหนมันพูดว่าสองนาฬิการีบดาเหนือว่ากูก็ใส่ซะเต็มแรงเลย
เนี่ยฮะ มากไอ้ ฉันเป็นกัปตันอย่ามาเถียงดังนั้นเว้ยสะบัดต่อไม่รอแล้วนะคะ
กิกกี้มาแล้ว กินตัวไม่ใช่เรื่องตลกเจอปานคนคอหน่อยนี่
มาเอ้ยเป็นกูต้องมาช่วยกัปตันมากไม่ลืมตามึงเป็นกัปตันได้ไงเนี่ยมาเอ้ยโมโหกัปตันต่อยหน้าพวกแทนแล้วกัน
พี่พี่มันจัดการไว้พี่ พี่คนก่อนคนก่อนโดนนะพี่เอ้ย
ว้าวตังแล้วก็ตัดจบเลย
เอออีเอ๋เป็นกัปตันได้ไงเดี๋ยวมึงไม่ลืมตาหน่อยวะ
หุบปากไปสกัดเป็นนายท้ายเรือยังไงขี่ให้มันชนวะ
เคเลเอกูผิดเอง
อิลูเมียค่ะเดี๋ยวจริงนะแอนิเมชันมันควรไม่จบเท่านี้นี่มันควรมีของคิวก๊อตต่อไม่ใช่เหรอทำไมมันจบแค่นี้วะ
เป็นไงอะป่วยก็ยังพากได้นะ <laughs> ถึงจะพากสดก็ตามแล้ววันนี้เราจะมารับอีนอนเอ skin เอ่อกัปตันโจรสลัดกันนะครับผมซึ่งวันพีชช่วงนี้ก็กำลังไฮเลยนะครับเข้าสู่ช่วง God Valley เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามันมีชิ้นส่วน skin แบบนี้งั้นแปลว่ามันเอาไปทำ bug ได้เนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ bug อี เอ นะเนี่ยไอ้คลิปหน้าทำเป็น bug ดีป่าวะ โอเคคลิปหน้าผมตัดสินใจแล้วเอาเป็น bug เลยดีกว่า <laughs> โอ้ยเสียง <coughs> ระบาง
ใช้ใจทำงาน
สุดยอดเลยพี่เจ๋ <laughs> สุดยอด
อืม
สุดยอดเลยพี่ชาย
มาก็ให้ล่อซะ control เสียงไม่อยู่เลยจะบอกว่าสุดยอดขนาดนั้นแบบ
อืมไม่ได้ทำคลิปบนภาวะพะวงหนักมากขนาดนั้นใช่ไหม มันไม่ได้ตังค์ครับ <laughs> จน ไม่มีตังค์ กลัวสปอนเซอร์เลิกจ้างดังนั้นไหวไม่ไหวต้องใจมาก่อนแล้วจังหวะนี้คุณผู้ชมเราโตแล้วเราเลือกอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่น่าโตเลยกูเนี่ยอยู่เป็นเด็กก็สบายอยู่แล้วดันสารแหน่มาโตซะงั้น
ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองเราเป็นเด็ก
ชื่อของเราคือยอดนักสืบโค
อย่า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 มุกนี้ไม่ควรเล่น
คลิปนี้ก็ขออนุญาตอาจจะไม่ได้พากเต็มที่ขนาดนั้นนะครับผมและเราจะมาดูกันนะครับว่าการเปิดกล่อง อี เอ มาเนี่ยก็คือเปิด Valor Pass ของ อี เอ มาเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งแน่ๆได้เห็นเมื่อกี้ก็เป็น skin สกัดแล้วก็ skin อี เอ นะครับผมแล้วมีชิ้นส่วน skin มากมายก่ายกองเลยส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละเท่าที่ดูเนี่ยอ๋อกรอบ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 
ต้องนี่เลยปลากรอบยายสีกินดีอยู่ดีรับประกันตายฟรีแบบไม่ห่วงหลัก
อาการแบบแบบ <laughs> กูเป็นอะไรวะ
ก่อนอื่นก่อนใดเลยเรามาดูที่กรอบ
<laughs> ไม่ใช่จะไอนะจะเลยมาดูที่กรอบมันก่อนนะครับผมค่อนข้างที่จะอ้าวไปไหนแล้วล่ะ เอ่อแต่มันดูง่ายอยู่แหละมันเป็นสีเขียวไม่ใช่เขียวเมื่อกี้นะมันเป็นกรอบที่ไม่ได้ขยับมากมายเหมือนซีซั่นที่ก่อนหน้านี้นะครับผมที่ว่าเป็นแสงสว่างกับความมืดอันนั้นคือขยับมากๆแต่กรอบ skin ได้ยินเจอ กรอบ skin โจรสลัด Ghost Pirate ของ อี เอ นะครับผมขยับแบบค่อนข้างมินิมอลนะครับผมแต่ผมให้สิบเต็มสิบเพราะผมชอบสีเขียวขอบคุณครับ
บอกแล้วการรีวิวช่องนี้คนมีหลักการ
เอาล่ะลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อมเดินหน้าเต็มกำลัง
กัปตันทางนั้นมันเป็นโบกบ่เป็นน้ำกูจะเดินหนายังไงล่ะกัปตันคนอีสานมาไงนี่ คนอีสานมาอยู่ในเรือโจรสลัดเราได้ไงนี่คนอีสานไม่ควรเดินทะเลนี่มึงบ่หูจักซะแล้วคนอีสานเนี่ยเดินทะเลมาแต่ยุคครีเทเชียสแล้วนะมึง
เออมึงจะเป็นอะไรกับคนใต้คนอีสานมึงไม่พะวงให้กัปตันไม่ลืมตาก่อนหรือไงวะ
และนี่ก็เป็น tie-in ใหม่นะครับผมซึ่งทางเพจพ่อมดเนี่ยบอกว่าเออให้จ่าเอาไปพากเองได้แบบเต็มที่เลยนะครับผมส่วนผมก็ยังไม่รู้ว่าจะพากอะไรยังไงดีไอ้เราว่าไม่ค่อยหาด้วยดิช่วงเนี้ยมันพากไม่ค่อยจะ
ขวาให้ขวาเท่านั้นขวา
ซ้ายเต็มกำลัง ทุกคนซ้ายเต็มกำลัง
หุบปากไปกัปตันกูจะเดินเรือไปด้านขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่เห็นอันวีแต่งหญิงจริงเหรอเมื่อกี้
สมเกียรติมึงเออเป็นแบบนี้ขวาสิว่าจะมาซ้ายได้ไงเดี๋ยวไอ้ซ้ายสิควรจะ <laughs> สมองคนป่วย
เดี๋ยวประธานโทษนะมึงจะไม่ท้วงติงเรื่องแอดวีใส่ชุดนั่นจริงเหรอ
เอาเหรอนะลูกเรือเตรียมตัวให้พร้อมเราจะดำเนินการแบบเงียบเงียบ sneak sneak
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลอยได้ไงเนี่ยเออกัปตันเอครับผมไหวละกัปตันลืมตาเถอะ
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมลิ้นกูไปเลยเนี่ยหลังจากนี้เราจะดำเนินการเตรียมตัวเจอเดี๋ยวไปเลยฉลามเลี้ยงของฉันสุดยอดอย่าทำให้หัวหารเพชรดีกรีของฉันต้องเสียสูญเปล่าว่ากูเป็นอะไรเนี่ย
ทุกคนใจเย็นนะคะ เดี๋ยว
คำพูดขับจากมั่งแปลกไปหมดเลยป่วยแล้วสมองเบลอสมองเบลอเดี๋ยว <laughs> มาไงจะร้องเพลงไอ้สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉันกับสมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิก มันจบแล้วจ่างูรับรองเลยว่าเธอแอคได้ไม่นานหรอกนะซินเนเทียรับรองเธอได้เจอของดีประจำโจรสลัด เอ๋เอ้ยไม่สิก็กูจะล้อตัวเองทำหอกแล้วเนี่ยกลุ่มโจรสลัดอิลูเมียจัดการมันเลยคลาเคนลูกแม่ จัดการแล้วเดี๋ยวมึงเป็นฉลามไม่ใช่คลาเคนเออตั้งชื่ออะไรดีวะเออเมกาโลดอน ไปเลยเมกาเดี๋ยวแถวนี้มีภูเขาน้ำแข็งด้วยเหรอเอีย คุ้มอยู่มั้ง
โซ่ตวนแห่งความรักค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินไปความรักไม่น่าจะช่วยชีวิตกูแล้วแหละ
แล้วยิ่งป่วยยิ่งขึ้นเสียงสูงยากแล้วดัดเสียงยากตัวละครมากผู้หญิงจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คำถามคือมึงทำคลิปทำไม
หิวตังไงคิดอะไรมากวะ
ลูกเรือทุกคนไม่ต้องห่วงกัปตันอิลูเมียมาและเดินหน้าเต็มกำลังลุยโลด มาทุกคนกัปตันมาเติมแล้วเอามาเลยไปเลย
เอาดินี่สะบัดชอบไม่รอแล้วมึงเดี๋ยวเฮ้ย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 
โอ้ยขอประทานโทษนะกัปตันมึงมาทำหอกอะไรเนี่ย
โทษทีนั่นแหละเมื่อกี้ลืมเปิดฮาคิกูโดนซีซีเต็มระบบเลย
ซ่อนตนความรัก
แบบนี้มันต้องแก้งานเพื่อกัปตันของเราตือดึมตือดึมและ
เอาจริงนะเกมนี้กูว่ากูเห็นแววแล้วว่ะ
เกมนี้อีแววเล่นด้วยเหรอ
และดูยุคทองของโจรสลัดมันชักจะไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่แล้วทหารเรือมั่งเดินเต็มป้วนเปี้ยนไปหมดเลยแต่ก็อย่างว่าเลยพวกทหารเรือน่ารังเกียจ
เดี๋ยวนั้นมันควรเป็นโจรสลัดมากกว่าไม่ใช่เหรอ
โจรสลัดไม่มีคำว่าน่ารังเกียจเพราะโจรสลัดคือกลุ่มคนที่รวมตัวกันด้วยเหตุผลและความต้องการที่ต่างกันแต่ก็ยังมีว่ากูจะพูดโอ้ยมาชีวิต เออก็ก็ก็มีผลประโยชน์ร่วมกันอะเราก็เลยรวมกลุ่มกันอะไรประมาณนั้น
อ๋อมีไอแวนคลิปถือปืนไฟ อาร์ จี บี มีฉลามที่ปากน้ำโพมีไอ้เจ้าหญิงโซ่ตัวแห่งความรักแล้วก็ มีกัมบี้แบร์ที่ตอนนี้นอนเป็นศพไปแล้ว
ไอเดี๋ยวนะกูนึกมาตลอดเลยมันคือต้นไม้ที่จริงมันเป็นหมีกับบี้แบร์หรอกนะ
มึงอยู่บนเรือกันมาเท่าไหร่แล้วมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย
มาไงกะไปได้เชียว รสชาติเป็นหวานหวาน
เป็นมึงสิได้เอ๋กูกาและเฉียนิ้วตีนข้างซ้ายมันหายไปไหน
สถานการณ์ตอนนี้ทหารเรือลุกคืบหนักมากว่าแต่สิเล่นเทียมึงเป็นทหารเรือตอนไหนมึงตื่นไปสอบทันเหรอฮะ
ตรงนี้หลับตาดูยังรู้เลยว่าใช้เส้น
คาเมคาเมฮะ
ได้เวลาที่แหลมต้องเฉิดฉายไม่เฉิดฉายวันนี้กูจะเฉิดฉายวันไหนแหลมมาแล้วจ้าเย้ยฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับฟุบจุบฟุบฟับทางไหนดีทางไหนดีกูหลงทิศหลงทาง
กูปวดหัวกับลูกเรือกูแต่ละคนจริงๆ
และนี่คือสุดยอดโจรสลัด ที่ปัญญาอ่อนที่สุด แห่งยุคสมัย
บอกเลยโรเจอร์ก็โรเจอร์ราชาโจรสลัดมันเทียบกับรุ่นนี้ไม่ได้แล้ว
โจรสลัดอีเอเหนือกว่า
เออมันจมตั้งแต่ยังไม่ออกจากท่า
เฮ้ยไอ้อโชเด เฮ้ยอโชเด
ไอ้อโชเด
เฮ้ย
เฮ้ยอโชเด มึงเป็นไรเนี่ย
เป็นได้แค่เพื่อนครับผม
กูไม่ไหวแล้วแบบนี้มึงทำกัปตันกูนี่โชว์ได้โชว์ได้อะไรอยู่ได้ฮึบฟับฮึบชับชับเรียบร้อยกัปตัน
มันตาย
รอดไปได้เกือบไร้แผล
โอ้โหกูปวดหัวเลยดูเลือดทีมกูแล้วน้ำตาจะไหลขอเคลียร์ทีมนะคะ
มาไงพวกผู้ใช้สแตนน่ารังเกียจ
จะโชว์เดไงเฮ้ยเฮ้ยแย่โชว์เดไง จะโชว์เดไง จะโชว์เดอีกกูอยู่ เอาอีกว่าโชว์เดกูถามจริงเหรอมึงยืนปา skill ง่อยๆแบบนี้มั่งล่อกูเกือบตายเลยเหรอโอ้โหโชว์เดเลย
กัปตันดูท่าไม่ดีเรือจะจมแล้วกัปตัน
แข็งใจไว้ลูกเรือกัปตันยังยืนอยู่เออยังยังยืนอยู่อย่ายังยืนได้อยู่กัปตันยังไหวลูกเรือต้องไหวสิวะไอ้ดีกับป๋าอย่างเลยทุกทุกคนตั้งใจแข็งใจไว้กัปตันยัง ไหวก็แย่แล้วช่างมากเรือปัญญาอ่อนแบบนี้มันจมๆไปปล่อยโรเจอร์แม่งขึ้นเป็นราชาโจรสลัดกันแล้วไปกูจะไปขายถั่วงอก
เออกัปตันเสียงอีเอไม่ใช่แบบนี้นะ
ผิด character ไปหมดอะไม่ต้องห่วงหรอกกูพากเสียงใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละขนาดเสียงตัวเองกูยังจำไม่ได้เลยเนี่ยเป็นแบบไหนเอาล่ะครับเรามาสรุปคะแนนรีวิว skin แล้วก็ของต่างๆที่ได้จาก Valor Pass ซีซั่นนี้กันนะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมให้ สิบเต็มสิบครับผมเพราะผมชอบโจรสลัดและที่สำคัญมันเป็นสีเขียวและที่สำคัญมันเป็น อี เอ
จริงๆถ้าเป็น อี เอ ควรลบไปสองร้อยคะแนนนะ
เออว่ะจริงด้วยเออเนื่องจากเป็น skin อี เอ ขออนุญาตลบคะแนนไปเท่ากับ ลบสองร้อยเต็มสิบนะครับไม่สิแต่ก่อนให้ไปแล้วสิบไงถ้าลบสองร้อยเพิ่มอ่ะ ไม่เออ มันเราให้คะแนนไปสิบอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันเป็น skin อี เอ มันต้องลบไปอีกสองร้อย สิบ สิบลบสองร้อยไม่ได้ต้องการอีกเอ่อ ร้อยเก้าสิบอ่าก็ยืมมาอีกร้อยเก้าสิบไอ้ร้อยเก้าสิบที่เหลือ
ก็ช่างมั่งเถอะวะ